ดีทุกท่านครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหา Honda Wave 110i คันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ ซึ่งนะครับมีอาการนะครับสตาร์ทติดง่ายเร่งได้ แต่ว่าเดินเบาไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้นะครับสามารถขับขี่ได้เป็นปกตินะครับ แต่อยู่ๆนะครับเดินเบาไม่ได้ซะงั้นมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แต่เบื้องต้นนะครับจะให้เพื่อนๆไปดูอาการไปฟังเสียงรถดูก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้นะครับ อาการมันเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหาแล้วก็จะบอกนะครับ เมื่อแก้ไขปัญหาเสร็จเนี่ยนะครับ ถ้าผมแก้ได้นะ ถ้าแก้ได้นะครับ จะบอกว่ารถคันนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ ที่อยู่ๆแล้วเดินเบาไม่ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับไม่สามารถปรับรอบเดินเบาได้ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะคลายสกรูปรับรอบเดินเบาออกมาจนสุดแล้วนะครับรถก็ยังไม่มีอาการรอบเครื่องสูงขึ้นแต่อย่างใดนะครับเพื่อนๆผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านพี่น้องหลายๆคนนะครับ น่าจะสงสัยเหมือนผมเลยนะครับ นั่นก็คืออาการปั๊มติ๊กมีปัญหานะครับ อาจจะเป็นไส้กรองปั๊มติ๊กอุดตันแรงดันปั๊มติ๊กไม่พอไม่ถึงไม่เพียงพอนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คนั่นก็คือแรงดันปั๊มติ๊กเด้อพี่น้องนะครับ เมื่อเราถอดฝาครอบปั๊มติ๊กออกมาแล้วเป่าทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ดึงกิ๊บล็อกตรงนี้ขึ้นสีเขียวๆเนี่ยนะครับ กิ๊บล็อก สายแรงดันปั๊มติ๊กเนี่ยนะครับ แต่ละรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันเด้ออันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยตรงนี้ดึงขึ้นเฉยๆแล้วก็ ถอยสายปั๊มติ๊กออกได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เมื่อเราทำการ ถอดนะครับสายปั๊มติ๊กออกแล้วครับ เราก็เอานะครับตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กมาต่อเข้าแบบนี้นะครับ ตัววัดแรงดันปั๊มติ๊กของผมนะครับ แปลงอีกแล้วนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งยามาฮ่าแล้วก็ฮอนด้าเลยนะครับ ทั้งแจ็คเล็กแจ็คใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆแปลงเอาพี่น้องนะครับ <laughs> นะครับขี้เกียจถอดแจ็คเข้าแจ็คออกนะครับ มันเหนื่อยนะครับ ก็เลยเอาสายยางมาสวมเอาแบบนี้อ่ะนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าแรงดันปั๊มติ๊กของรถเวฟ 110i คันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ แรงดันปั๊มติ๊กนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 2.94 บาร์ถึง 3 บาร์โดยประมาณนั้น แล้วก็จะต้องค้างอยู่ประมาณ 1.5 ถึง 2 บาร์นะครับ เท่าที่เราดูตอนนี้นะครับ แรงดันปั๊มติ๊กปกติดีทุกอย่างนะครับ แรงดันปั๊มติ๊กถึงนะครับ แล้วก็แรงดันปั๊มติ๊กไม่ร่วงเลยนะครับ เพื่อนๆก็ถือว่ากักแรงดันไว้สำรองในขณะสตาร์ทนี่ถือว่ากักแรงดันได้สูงได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ถึง 2 บาร์เลยนะครับทุกท่านนี้นะครับเรามาเรียกดูโค้ดกันดีกว่านะครับแจ็คเรียกดูโค้ดนะครับ อยู่บริเวณใต้ U-box นะครับสำหรับเวอร์ชันที่ 4 นะครับเพื่อนๆผมจะเอาสายไฟพ่วงเข้าไปที่นะครับคู่ด้านซ้ายนะครับ เมื่อ นะครับเดือยล็อกหรือว่าสันล็อกแจ็คอยู่ด้านบนนะครับผมจะต่อสายไฟพ่วงเข้าไปที่คู่ด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อเป็นการเรียกดูโค้ดนะครับเรามาดูกันสิว่ารถคันนี้จะติดโค้ดไหมนะครับเมื่อเราทำการเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟโชว์ค้างแบบนี้อ้าวงานเข้าแล้วครับพี่น้องงานเข้า นะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้นะครับมีอาการ error จากกล่อง ECU คักๆเลยล่ะพี่น้องนะครับอันนี้ก็คือการสันนิษฐานนะครับเมื่อกี้ผมได้ทำการถอดแจ็คลิ้นเร่งออกไปแล้วนะครับปิดนี่นะครับแจ็คได้ถอดออกไปแล้วปิดสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็เปิดใหม่นะครับไฟก็ยังไม่ยอมโชว์อยู่ดีนะครับไม่ยอมเรียกไม่ยอมโชว์โค้ดนะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่า ECU มันยังจำค่าเก่าอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือข้อสงสัยของเรานี่แจ็ค ECU ว่าแมนแจ็คลิ้นเร่งถอดออกแล้วพี่น้องนะครับเป็นจังใดเป็นจังใดบัดที่นี่งานเข้าผมบ่ล่ะก็จังใดดีล่ะพี่น้องบัดที่นี่นะครับเอานะครับเดี๋ยวเรามาทำการถอดแจ็คของเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิหรือว่าเซ็นเซอร์ความร้อนที่บริเวณข้างเสือสูบฝั่งทางด้านซ้ายของตัวรถกันดีกว่านะครับตอนนี้ จะเปิดจะปิดสวิตช์ยังไงไฟมันก็ไม่ยอมกระพริบให้นะครับเพื่อนๆมันไม่ยอมโชว์โค้ดให้นะครับดังนั้นถอดเลยครับแจ็คความร้อนตรงนี้นะครับสำหรับรถที่มีอายุเก่าเก่านะครับเพื่อนๆถ้ารถเก่าแล้วให้ระวังด้วยในขั้นตอนของการถอดแจ็คนะเพราะว่าแจ็คมันกรอบมันจะแตกนะครับทุกท่าน นะครับเมื่อถอดแจ็คเซ็นเซอร์ความร้อนออกไปแล้วนะครับทำการเปิดสวิตช์กุญแจมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมโชว์ค้างอยู่แบบนี้แหละนะครับงานเข้าผมแล้วนะครับทีนี้ผมจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับให้รถมันติดนะครับแล้วทีนี้มาดูซิว่ารถนะครับระบบนะครับระบบของ ECU เนี่ยนะครับมันจะทำการสั่งหรือว่าตรวจสอบเซ็นเซอร์ใหม่หรือไม่นะครับไฟจะโชว์หรือไม่แต่ก่อนอื่นก็ต้องเสียบแจ็คลิ้นเร่งเข้าไปก่อนนะแจ็คลิ้นเร่งไม่เสียบรถก็สตาร์ทติดได้นะครับในเคสแบบนี้เพราะว่ารถมันยังจำค่าเก่าอยู่นะครับเพื่อนๆค่าเก่าก็คือค่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเกิดปัญหานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรเมื่อติดเครื่องแล้วนะครับ เมื่อเราทำการสตาร์ทเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับทุกท่านนะครับไฟก็ยังไม่โชว์ยอมโชว์ขึ้นมาอยู่ดีนะครับยังไม่ยอมโชว์โค้ดนะครับทั้งที่นะครับเมื่อกี้แจ็คลิ้นเร่งก็ได้ถอดออกแจ็คเซนเซอร์ความร้อนก็ได้ถอดออกควรที่จะติดโค้ด7โค้ด8โค้ด9ก็อะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ตอนนี้ไม่ติดสักโค้ดเลยนะครับทั้งที่เราได้ทำการ ถอดแจ็คไฟออกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ในเมื่อเราได้ทำการถอดแจ็คไม่ว่าจะเป็นลิ้นเร่งไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ความร้อนก็ยังไม่โชว์โค้ดขึ้นมานะครับทีนี้ถอดแจ็คหัวฉีดเลยนะครับถอดแจ็คหัวฉีดกดคันสตาร์ทเบิ้งพี่น้องนะครับว่ารถคันนี้นะครับจะโชว์โค้ดหัวฉีดขึ้นมาหรือไม่นะครับเพื่อนๆนะครับเมื่อทำการถอดแล้วเปิดสวิตช์กุญแจก็ยังเป็นคือเก่านะครับไฟยังโชว์ค้างอยู่เหมือนเดิมนะครับโอ้ย ECU คือดื้อคือด้านเลยพี่น้องนะครับเฮ็ดให้ติดโค้ดมันได้ก็บ่ติดกดคันสตาร์ทแล้วก็บ่ติดนะครับ กดคันสตาร์ทแล้วไฟก็ไม่ยอมโชว์โค้ดขึ้นมานะครับไฟโค้ดไม่ติดนะครับทุกท่าน นี่นะครับเมื่อเราเจอปัญหาแบบนี้เราจะแก้ไขปัญหาอย่างไรอ้าวนะครับเดี๋ยวเรามาลองทำการถอดแจ็ค ถอดสายไฟจากแจ็คเรียกดูโค้ดแล้วเปิดสวิตช์กุญแจดูนะครับเพื่อนๆอ้าวนะครับทีนี้โชว์โค้ดขึ้นมาแล้วนะครับเมื่อกี้โชว์12หรือเปล่านะครับ12นะครับ โชว์12หัวฉีดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนับ1ครับ2 3 1 2 1 2นะครับเมื่อกี้โชว์โค้ดขึ้นมา12นะครับทุกท่านทีนี้นะครับผมก็จะทำการถอดแจ็คลิ้นเร่งออกให้มันโชว์โค้ดขึ้นมาอีก1โค้ดนะครับเพื่อนๆนะครับดูที่ว่าเมื่อผมทำการถอดแจ็คลิ้นเร่งนะครับไฟมันจะโชว์โค้ดขึ้นมาหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาลองถอดดูกันนะครับเมื่อกี้ติดโค้ด12อย่างเดียวนะครับ ถอดเลยนะครับ ขออนุญาตถอดนะเพราะว่ามือหนึ่งถือกล้องนะครับไม่สะดวกนะครับเพื่อนๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะครับหลังจากที่เราทำการถอดแจ็คลิ้นเร่งออกไปนะครับTP sensor นะครับ ถอดแจ็คความร้อนออกไปด้วยนะครับถอดโลดพี่น้องนะครับ ถอดไปเลยนะครับถอดออกไปเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่ว่ามันจะโชว์กี่โค้ดนะครับเพื่อนๆเอาเรามาลองนับโค้ดดูนะครับ นับ1ครับ1 2ครับ1 2มาแล้วนะครับเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6 7นะครับโค้ด7มาแล้วนะครับเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6 7นะครับ8นะครับเพื่อนๆนะครับ เราสามารถทำให้รถคันนี้ติด3โค้ดเลยนะครับเพื่อนๆก็คือเซ็นเซอร์ความร้อนลิ้นเร่งแล้วก็หัวฉีดนะครับทั้ง3โค้ดเลยทีนี้นะครับเราก็ต่อสายไฟเข้ามาที่ แจ็คเรียกดูโค้ดเหมือนเดิมนะครับต่อสายไฟเข้ามาที่แจ็คเรียกดูโค้ดเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ ถ้าเราจะลบโค้ดก็ต้องถอดสายไฟออกแล้วก็เสียบกลับภายใน5วินาทีนะครับถ้าจะลบโค้ดก็ต้องถอดสายไฟออกแล้วก็เสียบกลับภายใน5วินาทีนะครับสำหรับแจ็คเรียกดูโค้ดนะครับทุกท่านเมื่อเราทำการนะครับนี่นะครับถอดสายไฟนะครับถ้าเราจะลบโค้ดเนี่ยถอดสายไฟออกแล้วก็เสียบกลับเข้าไปนะครับเหมือนเดิมนะครับที่คู่ด้านซ้ายมือโดยเอา สันเหลี่ยมแจ็คขึ้นด้านบนเมื่อเราถอดสายไฟออกแล้วก็เสียบกลับเข้าไปนะครับไฟมันจะกระพริบคงที่แบบนี้นะครับสม่ำเสมอแบบนี้เป็นอันเรียกว่าได้ว่า นะครับเราลบโค้ดเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่านนี้นะครับหลังจากที่เราทำการลบโค้ดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อเราลบโค้ดสำเร็จไฟมันก็จะกระพริบคงที่แบบนี้นะครับเมื่อเราลบโค้ดเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็จะเป็นการรีเซ็ตลิ้นเร่งนะครับหรือว่ารีเซ็ต ECU ให้กลับไปเป็นค่า standard นะครับ ทุกครั้งที่เราจะทำการรีเซ็ตลิ้นเร่งให้กลับไปเป็นค่า standard นั่นหมายความว่าปั๊มติ๊กของเราต้องอยู่ในสภาพ standard ด้วยถ้าหากว่าผิดเพี้ยนไปรถจะสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับทุกท่านเอานะครับก็เอาสายไฟเข้ามาต่อพ่วงที่เซ็นเซอร์ความร้อนแบบนี้แล้วก็แจ็คเรียกดูโค้ดก็ต่อไว้เหมือนเดิมนะครับวิธีการที่เราจะทำการลบโค้ดเปิดสวิตช์กุญแจนะครับในขณะที่ไฟมันกระพริบให้ทำการถอดสายไฟออกจากเซ็นเซอร์ความร้อนนะ ถ้าไฟมันโชว์ค้างมันเลยเวลาแล้วมันถอดไม่ได้นะครับมันจะลบโค้ดไม่สำเร็จนะครับทุกท่านเอานะครับเดี๋ยวผมจะลบโค้ดให้เพื่อนๆรีเซ็ตให้เพื่อนๆดูใหม่นะครับเพื่อนๆนะเปิดสวิตช์พับแล้วก็ถอดสายไฟออกเลยนะครับถอดสายไฟออกจากเซ็นเซอร์ความร้อนถอดออกเลยนะครับเมื่อเรารีเซ็ตเสร็จสรรพเรียบร้อยไฟมันก็จะกระพริบคงที่แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่แหละนะครับเป็นวิธีการรีเซ็ตลิ้นเร่งนะครับสำเร็จเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการปิดสวิตช์กุญแจนะครับต่อแจ็คลิ้นเร่งเข้าไปถอดสายไฟนะครับออกจาก ตัวเรียกดูโค้ดนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มาลองทำการสตาร์ทรถดูนะครับว่ารถของเราจะสตาร์ทติดหรือไม่เดี๋ยวจะเดินเบาได้หรือบ่นะครับเดี๋ยวเรามาดูมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเวฟ 110i เดินเบาไม่ได้อันเนื่องมาจาก ECU มัน error มันจำค่าเก่ามานะครับเพื่อนๆซึ่งค่าเก่าก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆก่อนหน้าที่จะเกิดปัญหาเนี่ยรถก็ขับเป็นปกติดีๆนี่แหละแต่ก่อนหน้านี้นะครับทั้งฝนตกปรอยๆในช่วงหน้าหนาวแล้วก็มีหมอกลงหนาแน่นในช่วงเช้าทำให้นะครับวันนั้นนะครับเซ็นเซอร์มันตรวจจับว่าปริมาณอากาศมันหนาแน่นมันก็เลยสั่งจ่ายอากาศสั่งจ่ายน้ำมันหนานะครับเพื่อนๆเพราะว่าอากาศมันเยอะมวลอากาศมันเย็นอากาศมันเข้าเยอะนะครับเพื่อนๆนี้นะครับมาวันนี้นะครับแดดออกเปรี้ยงๆเลยนะครับ ECU มันไม่ยอมปรับเปลี่ยนไปตามสภาวะอากาศนั่นเองนะครับมันก็เลยกลายเป็นรถเดินเบาไม่ได้เพราะว่า ECU มันสั่งจ่ายอากาศหนาสั่งจ่ายน้ำมันหนาอยู่เหมือนเดิมทั้งที่ในช่วงที่แดดออกเนี่ยนะครับส่วนผสมมันจะบางนะครับ อากาศมันจะเข้าน้อย แต่ว่าน้ำมันมันยังจ่ายหนาอยู่ก็เลยกลายเป็นส่วนผสมหนานั่นเองนะครับเพื่อนๆรถมันก็เลยเกิดอาการอ้วกน้ำมัน แล้วก็เดินเบาไม่ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆทุกครั้งนะครับก่อนที่เราจะทำการรีเซ็ตลิ้นเร่งนะครับปั๊มติ๊กของเราจะต้องเป็นค่าปกติเหมือนอย่างในคลิป 2.94 บาร์แล้วก็ค้างอยู่ที่ 1.5 ถึง 2 บาร์นะครับไม่งั้นรถสตาร์ทไม่ติดนะถ้าปั๊มติ๊กไม่ดีอย่าไปทำการรีเซ็ตเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆเอานะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกครับสวัสดีครับ